ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
Hello.
ทริปนี้พิงมากับ แบมกิ้งเราอยู่ที่ไหน
Leatherhead เราจะมา survey กัน
ใช่ เราจะไป
บ้านที่มันเป็นโรงแรม
มันเป็นบ้าน
they converted into a hotel, so we're gonna go there.
ใช่ ชื่อว่า Beaverbrook นะคะ จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ Country House เหรอ
เป็น country house.
เป็น country house เป็นแบบว่าบ้านสวยๆ ในอังกฤษนะคะ แต่ว่าอากาศคือแย่ตกหนักมาก คือเราต้องนั่งรถไฟจากวิกตอเรียนะคะ มาลงที่ Leatherhead แล้วก็ต่อด้วยแท็กซี่นะ ตอนนี้กำลังรอแท็กซี่อยู่
รอแท็กซี่อยู่
ถ้าใครไม่ทราบแบบเป็นเพื่อนสนิทพิงเองนะคะ
SF14
บินมาจากกรุงเทพ ก็มาอยู่ด้วยแบบเดือนหนึ่ง
ชีวิตดูว่างมาก
ออกจากงานแล้วนะคะ
ไร้งาน
ไม่ไรเริ่มงานใหม่แล้วเอ้ยเรามาละ
นู่นรถเรามาแล้ว
ชอบไหม
สวยมาก
สวยมากเลยสวยมาก นี่นะคะคือเมนู อันนี้คือเป็นเมนูในบาร์นะ เพราะว่าร้านอาหารยังไม่ว่างนะคะ ก็เลยต้องมาสั่งเมนูในบาร์ก่อน เดี๋ยวสั่ง อยากสั่งกาแฟจัง อันนี้เป็นชิทาเกะบาวนะคะ แล้วก็ อะไรนะวากิวบาว เป็น shrimp popcorn
จริง
จริง อืม กุ้งอร่อยมาก เหมือนกินเบนิฮันน่าเลย อืม <laughs>
มันกินไปเนี่ยนะ
เหมือนกินเบนิฮันน่าเลยนะคะ
วันนี้แบบอะไรเนี่ย
น่ารักมากทุกคน สวยจริงๆ สวยแบบ สวยเลย เรามาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ นี่คือเมนู วิน่าทานมาก โอเค อันนี้เป็น tasting นะ แล้วก็มีเป็นแบบ à la carte นะคะ เป็นมันเยอะไปหมดเลยทุกคน เลือกไม่ถูกเลย คือที่นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าโรงแรม แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำแล้วเขาจะมีร้านอาหาร 3 ร้านนะคะ ก็มีเป็นร้านพิซซ่าร้านอาหารอิตาเลียนแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะมาทานอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าอยู่ใน main building นะ แล้วพิงคิดว่าอาหารญี่ปุ่นอ่ะคืออันที่ดังที่สุดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูเมื่อกี้ที่ทานไปอ่ะอร่อยมากทุกอย่างเลย แล้วก็โรงแรมสวยมากจริงๆ เดี๋ยวแบบพิงจะถ่ายให้ดูเยอะๆเลยนะ เพราะ interior เขาสวยมากจริงๆอะทุกคนแบบทุกห้องเขาจะมีตกแต่งด้วยรูปอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้พิงอาจจะใช้คำว่าสวยเปลืองนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไง จานแรกนะคะ แบมสั่งเป็น spinach salad นะผักล้วนค่ะผักล้วน อันนี้ aubergine นะคะ salad แล้วก็yellow tail ทำไมหน้าดูเฉยๆล่ะ
มันอร่อยแบบผู้ดีอะ แบบรสชาติมันไม่จัดมาก
มันจัดไม่พอว่างั้นเถอะ
<laughs>
ไหนดูอร่อยแบบผู้ดีของแบมสิ ก็จัดอยู่นะ แต่อันที่เรากินเมื่อวานจัดกว่านี้ ที่นี่เขาบอกว่าเขาผสมมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องจิ้มเพิ่ม กินแบบผู้ดีใช่ไหม
ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม
<laughs> อาชิม
อืม
Truffle ponzu jelly and shaved truffle.
Thank you ไซส์พอดี เล็กเชียว <laughs> Carpaccio truffle beef sukiyaki roll นะคะ แล้วอันก็ onsen egg เขาบอกว่าให้แบบเอา sukiyaki roll จิ้มไข่นะคะ แล้วค่อยทาน อันนี้เป็นช็อกโกแลต cigar นะคะ แล้วก็เป็นไอติมวิสกี้เขาบอกให้แบบว่าดูด cigar แล้วก็ดื่มวิสกี้นะ อันนี้ก็มีก้นบุหรี่อยู่ใน cigar นะคะ เป็นผงช็อกโกแลตน่าทานมาก และอันนี้ก็เป็นไข่นะคะ คือเขาบอกให้ เปิดไข่ออกแล้วก็ dip ขนมปังลงไปในไข่เหมือนอาหารเช้านะคะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าไข่ทำจากช็อกโกแลต เฮ้ยรุนแรงอยู่นะ ข้างในมีไข่แดงด้วยอ่ะ ข้างล่างอ่ะจะกรอบๆ ตรงที่เขาบอกเป็นถั่ว คือแบบกรอบๆ แล้วอร่อย อร่อยเลย ขนมอันนี้ต้องสั่ง โรงแรมน่ารักมากทุกคนแดดออกแล้ว คือแบบพอแดดดีอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ สวยอ่ะ นี่นะคะเขามีแบบบอลลูนให้มานั่งกินข้างนอกด้วยอ่ะ ว่า เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเมื่อกี้เราถ่ายรูปกันน่ารักใช้ได้อยู่ใช่ มีคลิปแบบดงเดินอะไรอย่างงี้ ทุกคนรอดูนะคะ นี่เรามาเดินเล่นนอกร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบ ตอนบ่ายๆ อากาศดีมาก คือตอนนี้5 โมงแล้วฝนหยุดตก เหมือนเทพนิยายเลยอ่ะ ทุกคนค่ะจะมาเล่าให้ฟังว่าพิงกับแบมเป็นเพื่อนกันได้ยังไงนะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นปี 2011หรอ
เมื่อ2011 ตอนที่แบมจะไปเรียนที่อังกฤษ
ก่อนเข้ามหาลัย
คุยกันจริงๆ เพราะว่าเจอกันบนเครื่อง
หรอ
เจอกันที่แบบเหมือนกับอยู่บนเครื่อง
เจอกันที่เซาเคนไม่ใช่หรอ
เสาเคนตอนไหนอะ
เอางงงงไม่ได้เตรียมกันมาก่อนงง
<laughs> เรียวเกิน
เอาจำไม่ได้ โอเค ทุกคนสรุปคือเรารู้จักกัน
เราอะ การตอนอยู่โรงเรียน
ตอนอยู่โรงเรียนก่อนเข้ามหาลัย แล้วก็ยาวนานไปจนถึงตอนนี้นะคะ
ใช่ แล้วความวุ่นวายคือเวลาบินกลับไทยจะต้องเป็นมีนักเรียนบินกลับพร้อมกันเยอะมากเพราะว่าโรงเรียนมันจะปิดพร้อมๆกันใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาที่เราได้ที่ที่มันไม่ได้นั่งใกล้กันอะเราก็ either ต้องเดินไปคุยกัน แบบตรงที่ของเพื่อน
จริง
เป็นแบบรบกวนคนอื่นแบบไปนั่งเล่นไพ่หรือว่าไปคุยกัน หรือว่าถ้าบางทีเราจะขอสลับที่เลย
เออ แล้วไอ้ว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็ยังทำแบบเดิมอยู่ไอ้ว่ารุ่นน้องๆเขาก็ยังทำเหมือนกันเราเป็นแบบ
I think they do ก็คงทำ เป็นความวุ่นวายในเครื่องบินนะเอาจริง
เออใช่ในเครื่องบินเราอยู่จะรู้เลย flight ไหนที่เป็นเด็กนักเรียนบินอ่ะเพราะมันจะบินพร้อมกันหมดเลย
แล้วมันจะแย่เบาๆสำหรับคนอื่นอ่ะ
จริง <laughs> จะเสียงดังมากเกรงใจชาวบ้านมาก
เออ เราก็จะเล่นไพ่เราก็จะแบบคุยกันทั้ง
ไม่ใช่
flight แบบ 11 12 ชั่วโมงก็คือแบบ
ใช่ เราก็เลยได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ
กันใช่เป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็อยู่หอเดียวกันตอนอยู่ปีหนึ่งด้วย
แล้วเราก็เข้ามหาลัยเดียวกันนะคะ ใช่ ก็เลยเริ่มสนิทจากตรงนั้นไอ้ว่าเริ่มสนิทที่สุดคือตอนไปอยู่หอเดียวกันอยู่
College Hall ใช่
College Hall ที่ UCL ด้วยกัน
จริง
แล้วก็เรียนจบแล้วแบมก็ต่อ LSE แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
เย้นานๆทีจะได้เจอกันเหมือนกับว่าเป็นเพื่อน
เออ
virtual friend ไง you เป็นเพื่อน you เป็น virtual friend I คุยกัน
Long distance relationship
ถูกต้องค่ะ
พิงก็คือมาจอยครอบครัวแบมเรียบร้อยนะคะ จริงๆวันนี้มากับคุณแม่แบมด้วย ก็ขอบคุณนะเพชรนะคะ
เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวเวลาแบบไม่มา
นี่นะคะกลับมาทานไอศครีมนะ
This one's good for you.
มีรส Forestberry Sorbet Pistachio Rosemary โอ้ย chocolate Tonka bean raspberry น่ากินจัง Ooh.
<laughs>
Do you mind being in the video?
I don't mind.
Okay, thank you.
Thank you for asking.
<laughs> Just checking. <laughs> Yes.
<laughs> อร่อยมาก มีถั่วเยอะมากของพิงก็มีถั่วเยอะมาก
อืม
ไม่ถั่วแบบกัดไปมีแต่ถั่ว
อืม อร่อยมากทุกคนที่นี่จริงๆอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
จริง
อาหารอร่อยหมดเลย
หรือเราแค่ลิ้นจระเข้หรือเปล่ากินอะไรก็อร่อย
ไม่จริง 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 เราลิ้นแบบว่าดีมาก
อับได้ใช่ไหม
ได้มันคือความจริง คือไอติมอร่อยมากนะทุกคน คืออันของพิงเป็น hazelnut ใช่ปะของแบมเป็นพิสตาชิโอนะคะ พิสตาชิโออร่อยกว่า hazelnut อีก แต่ hazelnut คือให้ถั่วเยอะมากทุกคน ถ้าเกิดใครมาควรจะสั่งไอติมนะ เพราะไอติมแบบดีมาก ทุกคนดูรถที่นี่สิคะ เขาแบบมาตีกอล์ฟกันอะเพราะที่นี่มีสนามกอล์ฟด้วยอะ <sighs> อากาศดีจังเลย คือแบมอยากกิน fish and chips เราก็เลยมากิน fish and chips จนได้นะคะ
จนได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
จนได้ ใช่ คือนี่เรามาอยู่ร้าน fish and chips ในลอนดอนแถวแถววิกตอเรียนะคะ ชื่อว่า Sea Fresh นะ ก็เดี๋ยวจะกิน fish and chips เพราะถอมาถึงนี่แล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือ scampi นะคะ
อุ้ยอันนี้ไม่ใหญ่เลย
และอันนี้ก็คือปลา โอ้ทำไมหน้าตาดูไม่พอใจ มันไม่กรอบเหรอ
ทำไมมันเล็กทำไมมันไม่กรอบทำไม Why?